สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาซื้อของที่ร้านเอเชียที่ลิสบอนโปรตุเกสกันนะคะเข้ามาก็จะมีซอสเครื่องปรุงมีน้ำจิ้มเยอะมากเลยนะคะ เป็น Product of Thailand ซะส่วนใหญ่นะคะ Thailand ก็ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องเครื่องปรุงเสมอนะคะ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่มีมาม่าแล้วก็มีโค้กด้วยแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องแกงต่างๆนะคะโอ้น้ำกะทิกลับมาที่โค้กแล้วก็ไป นี่เป็นตู้แช่นะคะ ตู้แช่นี้ก็จะมีพวกผักแล้วก็ของเอเชียต่างๆ ที่หาไม่ได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เป็นถั่วฝักยาว โอ้ยาวจริงๆ แล้วก็อันนี้ที่เรามาซื้อเลยก็คือผักบุ้งจีนเราก็ได้มา 1 ถุงเช่นกันนะคะไปต่อกันที่โซนเห็ดค่ะ เห็ดอบแห้งนะคะ เราก็มาซื้อเห็ดเหมือนกันนะคะทุกคน เรามาซื้อเห็ดหูหนูขาวเอาไปทำกับข้าว 3.95 ยูโรนะคะ ได้มา 1 ถุงไปต่อกันที่อันนี้เป็นพวกอาหารกระป๋องนะคะ ผลไม้กระป๋อง แล้วก็โซนนี้ค่ะที่ขาดไม่ได้ที่เราจะต้องมาซื้อเลยก็คือมาม่านั่นเองนะคะ แล้วก็ขนเลยค่ะมาม่ามีทุกสัญชาติในเอเชียนะคะ อันนี้มาม่ามีหลายรสมากไป มีขนมนะคะทุกคนมาโซนขนมกันบ้างนะคะ ขนมแล้วก็พาไปดู Product of Thailand นะคะ อันนี้คือสินค้าส่งออกก็จะดูพรีเมียมนะคะ ดูข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่คือเมล็ดดำมากทุกคนไปค่ะ ต่อกันที่ข้าวไทยยังอยู่ที่ข้าวไทยนี่ เยอะมากจบแล้วทุกคนซื้อขนมแล้วก็ทั้งหมดนี้คือของที่เราซื้อนะคะ มาดูกันว่าเราเสียเงินไปเท่าไหร่นะคะ นี่บิลออกมาแล้ว 36.71 ยูโรนะคะ ทั้งหมดก็ 1,350 บาทค่ะ